กองทัพบกจัดตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เพื่อรับมือกับการคุกคามรูปแบบใหม่ของอังกฤษ หลังจากที่ไทยได้ทำสนธิสัญญาเบาริ่งและเปิดประเทศ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด โดยกองทัพบกในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงให้ปรับปรุงกองทัพบกให้เป็นแบบสมัยใหม่ และมีประสิทธิภาพที่จะสามารถป้องกันประเทศได้ สำหรับการปรับปรุงด้านวิทยาการ พระองค์ทรงจ้างร้อยเอกอิมเปและร้อยเอกน็อกซ์ให้เป็นครูฝึกทหารบก ให้เป็นไปตามแบบชาติตะวันตก เมื่อเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา จอมพล ป.พิบูลสงคราม ได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ทางทหาร ด้วยการนำกำลังกองทัพบกส่วนใหญ่ขึ้นไปอยู่ทางภาคเหนือ แล้วจัดตั้งกองกำลังพายัพขึ้น แผนการย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทพไปอยู่เพชรบูรณ์ ทั้งนี้เพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศไทย ให้พ้นจากการยึดครองของญี่ปุ่น กองบัญชาการกองทัพบก นอกจากจะมีที่ตั้งอยู่ในกระทรวงกลาโหมแล้ว ยังมีกองกำลังอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่หอประชุมกองทัพบก และบริเวณสวนรื่นฤดีเขตดุสิต เมื่อสถานการณ์ตามแนวพรมแดนมีความขัดแย้งบางประการ อันมีผลกระทบต่อประเทศไทยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก จอมพล ประภาส จุลาเสถียร ให้เปลี่ยนชื่อกองบัญชาการกองทัพบกส่วนที่สอง เป็นศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก และใช้เรียกชื่อนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันกองทัพบกมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน พลเอกอาทิตย์ กำลังเอก จึงได้สั่งการให้พิจารณาก่อสร้างกองบัญชาการกองทัพบก เพื่อให้สมเกียรติและศักดิ์ศรีของกองทัพบก และได้มีการทำพิธีเปิดทำการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า